เรื่องที่เซี่ยเซ่าซือวางแผนให้ข้าตามสืบเรื่องติ้งกัวกง ข้ารายงานต่อฝ่าบาทแล้ว ตัวท่านเซ่าซือไม่ได้จุดน่าสงสัย ข้าไม่เคยถามสักคำ จนป่านนี้แล้ว ท่านจะเอาอะไรอีก
การกระทำของใต้เท้าจางข้าซาบซึ้งยิ่งนัก แต่ที่ข้ามาวันนี้ เพื่อคุณหนูหนิง
เรื่องของคุณหนูเจียง ไม่เกี่ยวกับข้า
ตระกูลเสวีย มีคนนำเรื่องที่นางเกี่ยวข้องกับธงโจวแพร่งพรายออกไป ตอนนี้แพร่ไปทั่วเมืองหลวงแล้ว มีหอสุราหลายแห่ง เป็นต้นกำเนิดข่าวลือ แต่ตอนนี้ตัวข้า อยู่ในช่วงสำคัญของการสืบความผิดตระกูลเสวีย ไม่อยากจะออกหน้า แต่เท้าจางอยู่กรมอาญา ทั้งฝ่าบาทยังยกเลิกช่วงไว้ทุกข์ให้ท่านด้วย เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงชื่อเสียงของสตรีสูงศักดิ์ แต่เท้าจางไปสืบ ถูกต้องเหมาะสมแล้ว เรื่องนี้ ถึงไม่เกี่ยวกับใต้เท้า แต่ตอนไปทงโจว คุณหนูรองหนิงรับลูกธนูแทนท่าน ตลอดเส้นทาง นางก็มีความจริงใจอยู่หลายส่วน แต่เท้าจาง ท่านจะเพิกเฉยได้อย่างนั้นเหรอ?